รอยยิ้มของคนไทย กว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand.
Happy Family Radio
FM ร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
Happy Family Radio FM ร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ มีเดียโฟกัส
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับรายการเสียงสะท้อนสื่อ มีเดียโฟกัส ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand นะครับ เรากลับมาพบกับช่วงที่สองคือช่วงทุกทิศรอบไทยกับผมคติมุธุขันธ์ครับ ยังคงมีเรื่องราวข่าวสารมุมมองแนวคิดที่เกี่ยวกับ ทุนวัฒนธรรม เศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์และก็สิ่งที่เราเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับ วันนี้วันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก้าวผ่านสู่เดือนที่หกและก็จะสู่เดือนที่เจ็ดนะครับ เดือนที่เจ็ดก็คือครึ่งปีครับครึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า เราผ่านมาแล้วสองไตรมาสครับ ประเทศไทยคนไทยผ่านมา ถ้าเรานับในรูปแบบทางเศรษฐกิจครับ การกำหนดไตรมาสกำหนดเวลาระยะเวลาในการชี้วัดก็มุมมองในเชิงคุณภาพชีวิตนั่นแหละครับ คุณภาพชีวิตด้วยเกณฑ์การชี้วัดด้วยว่าเราผ่านมาครึ่งปีแล้วชีวิตทำอะไร การงานได้ผลไหมตัวเลขเพิ่มขึ้นตัวเลขลดลง เหล่านี้เป็นตัวชี้วัดครับตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจแบบหนึ่ง แต่นอกเหนือจากตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องคุณภาพชีวิตอีกแล้วครับว่าการได้มีสติการได้ตั้งคำถามการได้ทบทวนตัวเองกับระยะเวลาเหล่านี้ เราผ่านแล้วเราเรียนรู้และเข้าใจอะไรบ้างครับ ครึ่งปี หกเดือนไหมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองไตรมาสประเทศไทยเผชิญหน้ากับวิกฤตครับ วิกฤตหลายด้านครับวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ ถ้าเรานับเงินสดเม็ดเงินสดจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เม็ดเงินไม่ได้ลดลงครับแต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวของบางประเทศลดลงครับ ตัวเลขที่ว่าคือกลุ่มประเทศอย่างเช่นประเทศจีนนั้นลดลงนะครับ ตัวเลขบางอย่างเป็นตัวเลขปกติครับ เช่นเราเข้าสู่ในหน้า Green Season ครับ แต่เดิมเราใช้คำว่า Low Season ครับ ตอนนี้เป็น Green Season ช่วงฝนตกเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์ของฝั่งตะวันตก นักท่องเที่ยวไม่ได้ไม่ได้มาเที่ยวเป็นหลักครับ แต่ตัวเลขเหล่านี้ถ้าเราจะชี้วัดเราต้องไปชี้วัดกลับไปสู่ความเปลี่ยนแปลงว่าเดิมในอดีตช่วงไตรมาสที่สองที่สามเรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มไหมครับ เพิ่มสูงขึ้นไหม เราแยกแยะอย่างไร นี่เป็นวิธีการมองในเชิงเศรษฐกิจครับ เราผ่านวิกฤตอะไรบ้างวิกฤตด้านข้อมูลตัวเลขว่าร้านอาหารปิดกิจการลดลง ในขณะที่ข้อมูลบางข้อมูลก็คือกิจกรรมของร้านอาหารบางส่วนเพิ่มสูงขึ้นครับ แล้วก็ธุรกิจกลุ่มอาหารที่ประสบความสำเร็จในการบริหารเชนร้านอาหารในหลายๆกลุ่มกลับทำกำไรเพิ่มสูงขึ้นครับ ก็เป็นตัวเลขชี้วัดนะครับ ตัวเลขชี้วัดนี้ต้องมาดูกันว่าเราจะพูดคุยถกเถียงในตัวเลขแบบใด นักท่องเที่ยวลดลงแน่นอน แต่รายรับจากนักท่องเที่ยวเรากลับเพิ่มสูงขึ้นครับ นี่แหละครับก็คือคำถามว่าถ้าจะตั้งคำถามเพื่อถกเถียงเราจะไปสู่มุมมองใด เราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพ นักท่องเที่ยวคุณภาพสูง นักท่องเที่ยวที่จับจ่ายใช้สอย มาแล้วไม่สร้างปัญหา หรือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เราต้องการแค่เชิงปริมาณ หรือคนไทยอยากต้องการเชิงคุณภาพ อันนี้เป็นคำถามครับ เดือนมิถุนายนปลายเดือนที่ผ่านมาเรามีเทศกาลผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ เทศกาลนี้กำลังถูกยกระดับเป็น World Festival ครับ จากเทศกาลบ้านๆเนี่ยแหละครับ ชุมชนบ้านๆ ประเพณีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับผี บรรพบุรุษ งานบุญหลวง กลายเป็นงานเทศกาลที่ต่างชาติฝรั่งชื่นชม มีสารคดีจากต่างประเทศเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีจากจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งฝั่งยุโรปหรืออเมริกา ก็ทำข้อมูลและก็สารคดีที่เกี่ยวกับผีตาโขนครับ งานผีตาโขนจริงๆเป็นงานในภูมิภาคอุษาคเนย์เนี่ยครับ Southeast Asia ในพื้นที่อย่างเช่นลาว ในพื้นที่อย่างเช่นกัมพูชาบางส่วน ก็มีพิธีกรรมเหล่านี้ครับ แต่ว่าใช้คำว่าแต่ว่า แต่ว่าการปรับตัวของเทศกาลผีตาโขนที่ด่านซ้ายเนี่ย จากงานบุญชุมชนเล็กๆ กลายเป็นเทศกาลที่คนไทยรับรู้เรียนรู้ และฝรั่งก็จะไปชื่นชม เรามีการปรับตัวครับ นี่คือการปรับตัวของเทศกาล เทศกาลดั้งเดิม งานบุญยังคงมีอยู่ เทศกาลการเฉลิมฉลอง การแห่ การเดินขบวน การเป็นพาเหรด การเป็นเฟสติวัล ก็เติบโตขึ้นมา อันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นความคิดสร้างสรรค์ และปัจจุบันสิ่งที่มีมูลค่าสูงขึ้นของผีตาโขนที่ด่านซ้ายก็คือ เรามีการใช้ประโยชน์จากไอคอนครับ iconic สัญลักษณ์เนี่ยแหละครับผีตาโขน กลายเป็นว่าอำเภอด่านซ้ายมีสัญลักษณ์ยิ่งใหญ่ของจังหวัด โดยที่ไม่ต้องคิดขึ้นมาใหม่ครับ iconic สัญลักษณ์เหล่านี้ก็คือผีตาโขนเนี่ยแหละครับ เป็นทั้งเสื้อยืดของที่ระลึกของ souvenir กระเป๋า เสื้อกางเกง ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้ครับ หรือแม้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้ประกอบการธุรกิจรายเล็กรายย่อยจะนำมาผลิตและสร้างสรรค์ ก็เกิดขึ้นได้ครับ การจัดพื้นที่ก็กลายเป็นคุณภาพ เป็นมุมมองที่ได้รับการยอมรับเพิ่มขึ้นนะครับ การจัดเวทีทำให้เห็นว่ามีการขบวนแห่เดินยังไง การจัดคุณภาพของรถแห่ การฝึกซ้อมแต่ละคุ้มบ้าน เหล่านี้ล้วนแต่เป็นการสร้างสรรค์ครับ เรานำทุนวัฒนธรรมแต่ดั้งเดิมของ บรรพบุรุษ ทางด้านวัฒนธรรม ศาสนาความเชื่อ นี่คือทุนวัฒนธรรม มาประยุกต์ใช้ มาสร้างสรรค์ มา create กลายเป็นเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ และนะครับ และ เราก็มีโอกาสที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นที่ชื่นชมของผู้คนจากทั่วโลกได้ครับ เหล่านี้เป็นข้อมูลเชื่อมโยงกันนะครับ หนึ่ง เรามีทุนวัฒนธรรมครับ ผีตาโขนด่านซ้าย สอง เรามีการคิดสร้างประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ ผลิตซ้ำขึ้นมาใหม่ ก็เป็นการสร้างสรรค์แบบหนึ่ง จนเรามีโอกาสที่จะทำให้ผู้คนชื่นชมได้ ก็เป็นเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ที่กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับ ในท่ามกลางวิกฤตทางเศรษฐกิจ ในท่ามกลางคำถามถึงรายได้ ของคนไทย ในท่ามกลางคำถามถึงคุณภาพชีวิตคนไทยครับ สำคัญครับคือเราจะจับประเด็นเหล่านี้ยังไงครับ จับประเด็นและหาทางออกทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร เราจะไปอย่างไรกันดีในท่ามกลาง เศรษฐกิจที่ก็เป็นวิกฤต การเมืองในสังคม การเมืองก็เป็นวิกฤต สังคมก็เป็นวิกฤต ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็มีวิกฤตอยู่ แต่ในท่ามกลางวิกฤตยังมีโอกาสครับ คำถามถึงโอกาสคือเราจะใช้สิ่งเหล่านี้ในเชิงสร้างสรรค์ได้อย่างไร ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปที่จังหวัดชลบุรีครับ บางแสน ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ถ่ายทำสารคดีก็พบถึงผู้ประกอบการมากมายครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานอยู่ ผมไปที่บางแสนไปคุยกับเชฟแชมป์ของ Daily Fish นะครับ ซึ่งเป็นร้านแบบ โอมากาเสะแล้วก็ chef's table เชฟเทเบิลอาจจะคิดว่าเป็นปลาญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่ครับ อันนี้คือปลาทะเลของไทยด้วยครับ ที่ นำมาเป็นโอมากาเสะ กินเป็นปลาดิบนี่แหละครับ หรือสร้างสรรค์เป็นเมนูอื่นๆก็ทำได้ แต่ต้องมีคุณภาพบางอย่าง ความรู้นะครับที่ผมได้จากเชฟแชมป์ที่ร้าน Daily Fish ก็คือ เชฟมีความรู้ในเรื่องการอิเคจิเมะปลาครับ คินเชจิเมะ การที่ทำให้เส้นประสาทของปลาเสียชีวิตในทันที เพื่อส่งผลต่อคุณภาพเนื้อ การที่จะมีการรีดเลือดจากเนื้อออกมาเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นคาว การที่จะมีการแร่หรือชำแหละอย่างมีคุณภาพ หรือแม้แต่การทำที่เราเรียกว่า dry age การบ่มเนื้อปลาแบบแห้งเนี่ยแหละครับ หรือการทำ wet age การบ่มเนื้อปลาแบบเปียก ไม่ว่าจะเป็นสาเก เหล้าไทย สาหร่าย ญี่ปุ่น เหล่านี้เป็นความรู้ครับ เช่นเดียวกัน ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างเช่น ร้านดุกด้ง อันนี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แถวอินทามระ ยี่สิบสาม เป็นร้านของคนรุ่นใหม่เลยครับ มีเชฟต้น เชฟกิจ เชฟสาม เชฟทั้งสามท่านจบจากวิทยาลัยดุสิตธานีครับ จบโดยตรงเลยครับ จบเชฟ แต่แต่ยังเพิ่งมองว่าเป็นแค่เชฟนะครับ สิ่งที่จบคือการบริหารธุรกิจครับ บริหารธุรกิจร้านอาหาร เชฟต้องเรียนตั้งแต่การบริหารจัดการ เป็นผู้ประกอบการ เป็น entrepreneur ต้องเรียนทั้งมาตรฐานครัวครับ ครัวไทย ครัวนานาชาติ อาหารคาว อาหารหวาน อาหารอบ อาหารเบเกอรี่ และเชฟทั้งสามท่านก็จบออกมาครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือ หาคอนเซปต์ของร้าน หา storytelling ของร้านได้ โดยความประทับใจและโดยความผูกพัน เชฟสามคนนี้นะครับ เชฟกิจ เชฟต้น เชฟสาม เป็นคนชอบตกปลาครับ แล้วก็ถามว่าถ้าคุณภาพของปลาเนี่ย ทำไมประเทศไทยคุณภาพปลาเหล่านั้นไม่สามารถดีได้ได้รับการยอมรับเท่าญี่ปุ่นหรอ เหรอนะครับ คือคำถามใช่หรือไม่ ก็ปรากฏไม่ใช่ครับ สิ่งสำคัญคือวิธีการทำให้เนื้อปลาเหล่านั้นมีคุณภาพขึ้น สิ่งที่เชฟทั้งสามท่านทำคือ ทำเนื้อปลาจากปลาดุกครับ ปลาดุกไทยเนี่ยแหละครับ มีคุณภาพ ก็ค้นหาค้นหาว่าปลาดุกไทยคุณสมบัติอย่างไร ปลาดุกบิ๊กอุยคุณสมบัติอย่างไร ปลาดุกรัสเซียคุณสมบัติอย่างไร จนกระทั่งค้นพบว่า ถ้าประเทศไทยสามารถ เพาะพันธุ์สายพันธุ์ปลาเป็นปลาดุกบิ๊กอุยซุปเปอร์บิ๊กอุยหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็มีคุณภาพไม่ต่างกับเนื้อปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ เพียงแต่มีวิธีการในการทำอย่างไร เพื่อได้คุณสมบัติของเนื้อปลาเหล่านั้น บางท่านอาจจะบอกว่าปลาดุกอาจจะคาว มีก้าง กินยาก มีกลิ่นดิน มีมีสัมผัสบางอย่างที่ไม่น่าสนใจ แต่สิ่งที่ผมลองชิมลองพูดคุยลองสัมผัสดูก็คือว่าเนื้อปลาเหล่านั้นแน่นมากครับ รสชาติ รสชาติคิดไม่ออกครับ บางทีคล้ายเนื้อไก่ บางทีก็เป็นเนื้อปลาที่มีกลิ่นอ่อนๆแต่สิ่งเหล่านี้กลายเป็น ทักษะอย่างหนึ่งที่ได้จากองค์ความรู้ในการที่จะคัดสรรปลาอย่างไรให้มีคุณภาพ การแปรรูปปลาอย่างไร ให้ได้คุณภาพของเนื้อปลา เนื้อปลาดุกเนี่ยแหละครับ คุณสมบัติเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐาน การจะตัดแต่ง การจะนำก้างนำอวัยวะบางส่วนออกไป การจะทำการ dry age การคิดค้นเมนูใหม่ๆ เช่น ปลาดุกสามารถทำอะไรได้ ทา ราดซอสเทริยากิและย่างแบบเนื้อปลาไหลได้ไหม ทำเป็น ราดซอส แบบ ชูชีได้ไหม ทาซอส เสิร์ฟแบบญี่ปุ่น แต่ทาซอสแบบนั้น จัดเซตสำรับแบบญี่ปุ่น มีข้าว มีซุป มีเครื่องดองผักดองหรือเป็นกิมจิอ่อนๆ หรือเมนูต่างๆ เช่น ไปประยุกต์กับการทอด แบบที่เราเรียกว่าไก่ทอดหาดใหญ่ได้ไหม โดยใช้เนื้อปลาทอด ทำได้หมดครับ เสิร์ฟแบบ Fish and Chip ได้ไหม ก็ได้ครับ โดยใช้เนื้อปลาดุกเนี่ยแหละครับ ที่ทำการไดเอชแล้ว รสสัมผัสไม่ต่างกันครับ เผลอๆดีกว่าด้วย เหล่านี้คือการคิดครับ คิดจากคอนเซปต์ของร้านก่อน คิดจากคอนเซปต์ของคุณสมบัติของวัตถุดิบที่มีความเป็นเลิศก่อน และวิธีการที่จะใช้ให้เกิดความเป็นเลิศทำอย่างไร เราจึงจะได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพเมนูอาหารที่มีคุณภาพ รสชาติอูมามิไหม ผมเชิญชวนให้ทุกท่านไปชิมครับ สิ่งเหล่านี้เป็นคำตอบหนึ่งของผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ หาตัวเองให้เจอ ถามคอนเซปต์ให้ชัดเจน หาแหล่งวัตถุดิบบริหารจัดการอย่างไร คุณภาพของการสร้างสรรค์เมนูเชฟเป็นอย่างไร จนแม้กระทั่งจบเป็น output เป็นแต่ละเมนูที่สร้างสรรค์อย่างไรให้มีคุณภาพสูง ร้านอย่างเช่นปลาดุกด้งนั้นใช้วัตถุดิบหลักอย่างเดียวเลยครับ เนื้อปลาดุก แต่ทำเมนูอาหารได้หลากหลายครับ เหล่านี้มีผลต่อการบริหารจัดการต้นทุน มีผลต่อการบริหารสิ่งที่จะเป็นโอกาสในการพัฒนาสู่ครัวกลางอย่างไรครับ ครัวกลางเป็นสูตรสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสูตรสำเร็จที่พยายามจะนำเสนอทุกท่านว่าการบริหารต้นทุนของร้านอาหารเนี่ยจำเป็นต้องใช้ความรู้ และจำเป็นต้องใช้การบริหารการเก็บสต็อก การ ที่จะทำให้คุณภาพของเนื้อไม่สูญเปล่า มีการไม่ทิ้งเป็นเศษอาหารเป็นเศษขยะ เหล่านี้ต้องใช้ความรู้ทักษะและก็เรียนรู้ครับ ไม่ใช่ยากเกินเหตุครับ แต่ต้องปรับตัว ต้องใช้องค์ความรู้ต้องใช้ทักษะความเปลี่ยนแปลง เราจึงจะยกระดับสิ่งที่เรียกว่าปลาไทยได้ ปลาไทยที่ทุกคนเห็นว่าธรรมดาขายกันชั่งกิโลเนี่ยแหละครับ ถ้าขายเป็นชิ้นเนี่ยแพงครับ สิ่งที่เราเห็นคือแพ็กเกจที่อยู่ตาม ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ ร้านสะดวกซื้อรุ่นใหม่ การจัดเก็บเป็นชิ้นๆ เป็น portion portion เราจะกินเท่าไหร่ เราจะทำอาหารเท่าไหร่ เราก็ซื้อเท่านั้น แน่นอนครับ แพงกว่าปลาเป็นตัวเป็นๆที่เราไปซื้อตามตลาด แต่กระบวนการที่เราหายไปคือเราไม่ต้องแปรรูปเอง ไม่ต้องล้างเอง ไม่ต้องคัดสรรเอง และสามารถทำให้สิ่งเหล่านี้ กลายเป็นคุณภาพชีวิตได้เหมือนกัน เหล่านี้เป็นแบบแบบเรียนหนึ่งนะครับ มุมมองหนึ่ง ถอด องค์ความรู้และความสำเร็จแบบหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ผลิตภัณฑ์ขั้นพื้นฐานบางอย่างสามารถพัฒนาได้ครับ พัฒนาไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าคุณภาพครับ เห็นไหมครับ คุณภาพของสิ่งเหล่านี้ใช้มุมมองสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับคุณยุทธนามาศเจือครับ คุณยุทธนาเป็นประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ มุมมองที่พูดคุยก็ไม่ไม่ได้ผิดปกติเลยครับ ในเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์นี่แหละครับ แล้วก็ถามความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่า Gastronomy City ครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองที่มีศักยภาพนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรม เพราะว่ามีนิคมอุตสาหกรรมอยู่เยอะมาก บางท่านก็คิดว่าเป็นเมืองเกษตรแต่ดั้งเดิม เรามีพืชผักผลไม้เช่น มะพร้าวน้ำหอมบางคล้านะครับ มะม่วงขายตึก มะม่วงมหาชนกมะโอ้โห เยอะแยะมากมาย มะม่วงน้ำดอกไม้ ปลา ปลากระพง กุ้งแม่น้ำ กุ้งขาว หรือหรือนะครับ เราคิดว่าเป็นแหล่งที่ กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มูเตรูได้ หลวงพ่อพุทธโสธร พระพิฆเนศองค์งามอย่างเช่นที่วัดสมานรัตนาราม พระพิฆเนศองค์ยืนที่อุทยาน พิฆเนศครับ ที่คลองเขื่อน เหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองครับ และและที่เห็นก็คือว่ามุมมองเหล่านี้กำลังถูกปรับตัวครับ ในฐานะที่ฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งในจังหวัด เขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี ภาคตะวันออกเนี่ยแหละครับ แต่ฉะเชิงเทราก็มีศักยภาพบางด้านครับ ฉะเชิงเทราเป็นแหล่งทรัพยากรอาหารที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ อาหารการกินข้าว พืชผักผลไม้ มีป่าป่าไม้ครับ มีอุทยานที่ในระดับพื้นราบที่ฟื้นตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จ ระบบนิเวศเฉพาะเลยครับ อย่างเช่นเขาตะเกียบ นะครับ เหล่านี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งว่านอกเหนือจากในเชิงอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินสร้างเม็ดรายได้แล้ว ฐานทรัพยากรธรรมชาติอาหารในจังหวัดแข็งแรงครับ นำไปสู่อะไรบ้างนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า Gastronomy City ก็คือร้านอาหารที่มีคุณภาพสูงของจังหวัดฉะเชิงเทราเยอะมากครับ ผลไม้อาหารปลาปูกุ้ง แหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ใหญ่ในระดับประเทศก็คือฉะเชิงเทราครับเพาะพันธุ์กุ้งก็ฉะเชิงเทราเหมือนกัน เหล่านี้เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันครับคุณภาพเหล่านี้กำลังเติบโตและสิ่งที่ผมเห็นมุมมองจากหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือ โอกาสในการปรับตัวของฉะเชิงเทราท่ามกลางความหลากหลายนั้น สูงครับ และฉะเชิงเทราสามารถทำตัวเองให้เป็น city ที่ครบวงจรเป็น smart city ได้ครับ ปรับตัวจากเมืองรองเมืองที่แวะผ่าน ไปสู่เมืองศักยภาพได้อย่างไร เห็นไหมครับว่ามีมุมมองบางอย่างเกิดขึ้น สามารถใช้อาหารเนี่ยแหละครับเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ประเภทหนึ่งคืออาหาร gastronomy นะครับ ทำอย่างไรให้เป็นจุดเชื่อมโยงและ ทำให้ผู้คน ไปแวะพักนอนค้างคืน ไปเดินสิ่งที่เรียกว่ารีสอร์ทแบบ Farm to Table ปลูกผักเองเก็บผักเองกินผักสดหรือนอนพักเป็น Staycation ก็ได้ เป็น Wellness and Spa ก็ได้ เหล่านี้เกิดขึ้นจากฐานครับฐานทุนวัฒนธรรมฐานทุนทางด้านสภาพแวดล้อม และก็ปรับตัวพร้อมกับเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ที่ต้องคิดล่ะครับ ผู้ประกอบการต้องคิดครับคิดให้มากว่าจะเติบโตอย่างมีศักยภาพอย่างไรต้องเกิดจากการค้นหาศักยภาพตัวเองก่อนครับ เช่นเดียวกันครับ บทส่งท้ายครับสำหรับหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ในประเทศไทยท่ามกลางวิกฤตปัจจุบันนะครับ เราอาจจะได้เห็นว่าปัจจุบันในโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลง คำถามว่าคนไทยจะปรับตัวอย่างไรผมว่า น่าจะเกิดขึ้นจากเราคนไทยทั้งหมดละครับต้องเริ่มปรับตัว และทรัพยากรที่มีคุณภาพมีราคามีมูลค่าสูงที่สุดในขณะนี้ของประเทศไทย ผมเชื่อว่าคือคนไทยครับ คนไทยนี่แหละครับ เราปรับตัวเราสร้างสรรค์เราสร้างโอกาสเราเรียนรู้ได้ท่ามกลาง Digital Literacy ท่ามกลางการที่ พัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เราต้องแข่งขันสูงขึ้นผมว่าคนไทยปรับตัวได้ครับ และนี่คือหนึ่งในมุมมองของทุกทิศรอบไทยกับผมคติมุธุขันธ์ กับมุมมองของทุนวัฒนธรรมเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ และสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเรื่องราวข่าวสารดีๆกับทุกทิศรอบไทยกับผมคติมุธุขันธ์ได้ใหม่ครับ สำหรับสัปดาห์นี้กราบขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
เสียงสะท้อนสื่อ มีเดียโฟกัส